อืม ตอนนี้ผ่านมา 80,000 ปีแล้วใช่ไหม ร่างกายและวิญญาณของข้าลอยอยู่ในความว่างเปล่ามานานมาก ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะหนีมาได้เลย เมื่อ 80,000 ปีก่อน หงเฉิน เชียนนุ มันได้ขึ้นครองบัลลังก์ขึ้นเป็นราชา จากนั้นมันก็สมรู้ร่วมคิดกับคนอื่นเพื่อมากำจัดข้า แต่ข้าก็ไม่รู้ ว่าหลังจาก 80,000 ปีผ่านไป ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะกลับมายังโลกใบนี้อีก ฮ่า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  สถานที่ที่ใหญ่ขนาดนี้ มันจะต้องมีใครสักคนที่ฉันสามารถสิงร่างได้แน่ พวกนั้นมันกำลังทำอะไรน่ะ หยางเฉิน แกเป็นแค่คนรับใช้ กล้าที่จะพาเขาไปจากข้างั้นเหรอ แกจะต้องโดนลงโทษซะบ้างแล้ว กากหลิน เจ้านี่มันกล้าที่จะมากวนข้า เจ้าต้องลงโทษมันให้ข้านะ อย่ากลัวไปเลย เจ้าเป็นผู้หญิงของข้า ต่อไปนี้ข้าจะไม่ยอมให้ใครมารบกวนเจ้าอีก รี่หลิงเป็นรุ่นที่สอง มีสถานะที่ร่ำรวย ครอบครัวของเขาก็ดี แต่พฤติกรรมของรี่หลิงนั้นแย่มากๆเลย แต่นี่แหละเส้นทางการแก้แค้นของข้าจะเริ่มต้นที่เจ้า ฮ่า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  ฮ่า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 รอก่อนเถอะการแก้แค้นของข้า ไอ้ขี้แพ้นี่ มันจะตายอยู่แล้ว งั้นเราไปกันเถอะ เอ๋ หยุดหยุดหยุดเถอะ ข้าไม่อยากเป็นหนึ่งเดียวกับคนที่ใกล้ตายแบบนี้ เกือบไปแล้ว เกือบเข้าร่างเจ้าแล้วไหมล่ะ โชคดีที่ข้าไม่ได้เข้าสิงคนที่ใกล้ตายแบบนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้อ หยางเฉินยังกล้ามายุ่งผู้หญิงของรี่เจีย เจ้าควรจะเรียนรู้จากที่ต่ำที่สูงซะบ้างนะ ข้าได้ยินมาว่าพ่อแม่ของเจ้านั่นเป็นทาสในตระกูลรี่เจีย หยาฉิว เจ้าโชคดีมากที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของรี่เจีย เวรแล้ว ทำไมข้าต้องมาเข้าสิงในร่างกายนี้ด้วย อเดะ ทำไมมันถึงลุกขึ้นมาได้ สิ่งที่ข้าต้องการก็คือเลือกอัจฉริยะ จากนั้นก็พยายามทีละขั้นเพื่อจะแก้แค้นเป็นแผนที่ยิ่งใหญ่มาก แต่ เฮ้ยเจ้านั่นมันลุกขึ้นมาได้ยังไงกัน มันยังไม่ตายเหรอ ทำไมถึงยังลุกขึ้นมาได้ นี่มันเป็นความผิดของเจ้า ไอเวนเอ้ย ดูเหมือนว่าบทเรียนเมื่อกี้มันยังไม่เพียงพอสำหรับเจ้าสินะ ถึงขนาดนั้นยังกล้าตะโกนใส่ข้า เจ้าจงตายซะ คิดว่าข้าแคร์งั้นเหรอ แกคิดว่าแกเป็นใคร ในสายตาของข้า เจ้าเป็นเพียงแค่มดปลวกเท่านั้น ข้าวางแผนถึง 80,000 ปี แต่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย บางทีหยางเฉินอาจจะตายจริงๆก็ได้ ทำไมเจ้านั่นถึงสู้กับรี่หลิงได้ เจ้าเป็นแค่ทาสของตระกูลรี่เจีย แต่เจ้าไม่เคารพนายของเจ้าเลยนะ ข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้าเอง ถ้าเจ้ายังไม่อยากตายรีบมาก้มหัวขอโทษข้าซะ เฮ้อ เจ้าใช้ความสามารถทั้งหมดของเจ้ามาเลย แต่ข้าจะใช้เพียงแค่นิ้วเดียวเท่านั้น อะ นี่มันแย่แล้ว ร่างกายนี้อ่อนแอเกินไปที่จะรับการโจมตี เจ้าหยิ่งเกินไปแล้ว วันนี้เจ้าจงตายซะเถอะ ถ้าร่างกายนี้ถูกโจมตีอีกครั้ง ร่างนี้คงจะตายทันที นี่มันแย่จริงๆแล้ว การโจมตีครั้งนี้มันสามารถฆ่าข้าได้เลย หยุดเดี๋ยวนี้นะ รี่ริง ที่นี่เป็นโรงเรียน ห้ามต่อสู้โดยไม่ได้รับอนุญาตเด็ดขาด ริงอยู่เหยา เจ้าต้องการจะปกป้องเจ้าขยะนี่งั้นเหรอ หยางเฉินเป็นเพื่อนร่วมชั้นของข้า ในฐานะที่ข้าเป็นประธาน ข้ามีความรับผิดชอบในการปกป้องหยางเฉิน หากเจ้ากล้าที่จะท้าทายกฎของโรงเรียน เจ้าก็เข้ามาได้เลย เจ้า หยางเฉิน ถ้าข้าเห็นเจ้าอีก เจ้าเจอข้าแน่ เตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะไอ้ขยะ ที่รัก แน่ใจแล้วเหรอที่จะปล่อยเจ้าขยะนั่นไป ไม่ต้องกังวลไป คืนนี้มีการประชุมของตระกูลพอดี มันจะต้องไปที่นั่นแน่ ข้าจะจัดการมันที่นั่นเอง หยางเฉิน สวยงามมาก สีชมพูซะด้วย ข้าชอบ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าสบายดีไหม ว้าย จะเจ้า ข้ารู้สึกเวียนหัวจัง เจ้าเป็นลมงั้นเหรอ ยาม ครับ พาเขาคนนี้กลับบ้านของเขาที เอาล่ะ อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องกังวลนะ เขาเป็นนักรบขั้นที่สอง มีอายุ 18 ปี ที่มีพลังน้อยที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้ นี่มันทำให้ข้าต้องเวียนหัวนิดหน่อย แต่โรงเรียนก็ปล่อยให้เขาเป็นแบบนี้ ฮึ ข้าไม่เคยคิดเลยว่า ในฐานะจักรพรรดิหยางเฉิน อย่างข้าจะต้องโดนดูถูกถึงขนาดนี้ เอ๊ะ อะ แต่ตอนนี้ ข้าต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งให้ข้าให้เร็วที่สุด เอ๊ะ เจ้านั่นแกล้งทำป่วยหรือเปล่า ข้าไม่รู้ อย่าถามข้า ณ ถนน ร้านขายสมุนไพร ตอนนี้ข้ายังอ่อนแออยู่ ข้าต้องรีบเพิ่มระดับด้วยยาสมุนไพร ฟู ในที่สุดข้าก็ซื้อมันมาจนครบ ได้เวลาที่ข้าต้องกลับบ้านแล้ว ข้ากลับมาแล้ว หยางเฉิน วันนี้มีงานเลี้ยงของครอบครัวหลิวเฉิง โดยสมาคมเล่นแร่แปรธาตุ ฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องเข้างานเลี้ยงนี้ ข้ารู้แล้ว งั้นข้าขอตัวไปฝึกก่อน ฮะ กลับมาบ้านแล้วก็รีบเข้าไปฝึกแบบนี้ได้ยังไง ดูเหมือนเจ้านั่นเปลี่ยนไปเลยแฮะ